พวกแบบของเหลวต่างๆ ทุกอย่างเรามีการดูแล และก็ service ให้ทั้งหมด ตัวล้อสีดำเงาแบบนี้ด้วยเหมือนกัน ส่วนในเลนกระจกเนี่ยจะมีการใส่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือจะเป็นตัว BSM หรือว่า Bi Sport นะฮะ ด้านบนนี่ก็จะมีเป็นตัวจอกลางมาให้กดดูกล้องมองรอบคัน ก็จะมาขึ้นในตำแหน่งของตัวจอทัชสกรีนด้านหน้าตรงนี้ สวัสดีครับ วันนี้พบกับอันและก็โปรโมชั่นดีๆ พร้อมรถสวยใช้ในปีนี้กันนะครับ วันนี้อันได้นำเสนอเป็น Mitsubishi Pajero 2.4 GT Premium ท็อปสุดขับเคลื่อน 2 ล้อ เป็นออโต้แบบ 8 สปีด มือหนึ่งนี่อยู่ประมาณราคาสัก1.4 ล้านกว่าๆนะครับ เพราะว่าอย่างคันนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น Elite Edition เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันพิเศษจากตัวธรรมดายังไง แล้วถ้าเกิด Pajero เป็น Minor Change แตกต่างจากตัวก่อนหน้านี้ยังไงกันบ้างนะครับ ออกรถในเดือนนี้ฟรีประกันจัดส่งฟรีทั่วประเทศ แล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง ให้อีก 1 ปีนะครับ พร้อมขับฟรีอีก 45 วัน คันนี้เนี่ยจะได้มาเป็นในตัวสีขาวมุก ถ้าเกิดดูกันในตามใบตัวโชว์รูมเขาก็จะเรียกกันว่าเป็น White Pearl จะเพิ่มเงินในการออกรถ 12,000 บาทนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดอย่างเราสังเกตเห็นจากตัวโลโก้ที่มันเป็นอะคริลิกนี่นะฮะ กระจังหน้าเนี่ยมันจะเป็นตัวสีดำเงา ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นอย่างหนึ่งที่บ่งบอกได้เลยว่าตัว Elite Edition จะมีเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็สำหรับคิ้วฝากระโปรงด้านหน้าจะมีเป็นโลโก้ Pajero Sport นี่นะ อาจจะมีแบบลอกๆจางๆบ้าง ตรงนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่ถ้าเกิดลูกค้าอยากจะมีการเปลี่ยนใหม่ทั้งยวงยกเซตเลย เดี๋ยวอันนี้เรามาคุยกันหน้าร้านอีกทีหนึ่งอันว่าราคามันน่าจะไม่ได้แพงมากนะครับ แล้วก็สำหรับไฟหน้านี่จะให้มาเป็นตัวโปรเจคเตอร์พร้อม Daytime Running Light นะครับ ก็จะเป็นตัวหลอดแบบ LED แต่ถ้าเกิดยังตัดหมอกเนี่ย มันยังเป็นตัวหลอดแบบธรรมดาอยู่นั่นคือจะเป็นตัวหลอดสีเหลืองนะครับ ในส่วนของระบบความปลอดภัยเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนในตำแหน่งของด้านหน้า มีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยกันเนี่ย 6 จุดนะครับ แล้วก็จะมีเป็นตัวกล้องมองรอบคันมาให้ แต่ถ้าเกิดเราดูกันแบบโดยผิวเผินเนี่ยจะไม่เห็นเลยว่ากล้องอยู่ตรงไหน มันจะมีการเอามาแอบไว้อยู่ใต้โลโก้ อยู่ด้านใต้ตรงนี้นะฮะ หรือว่าในช่วงประมาณสักขอบของด้านบนป้ายทะเบียน จะเป็นแบบนี้นะครับ รถรุ่นนี้เนี่ยมันเป็นตัวรถแบรนด์รอง ในนามของเราคนธรรมดาทั่วไปที่อยากจะได้7ที่นั่งสักคันหนึ่ง จะมองเห็นในมุมนี้ได้อย่างชัดเจน หรือจะเป็นในนามแฝงแบบของสถาบันทางการเงิน ก็จะมองในมุมแบบนี้เหมือนเช่นเดียวกัน แต่คราวนี้เนี่ยเราจะเอาแบรนด์รองมาสู้กับแบรนด์หลักในส่วนของตรงไหนได้บ้าง ถ้าเกิดยังเป็นอันแนะนำนะฮะ1นั่นคือในเรื่องของราคา 2นั่นคือในเรื่องของตัวความน่าใช้ 3นั่นคือในเรื่องของความทันสมัยที่รถมีมาให้ณปัจจุบันปีนั้นๆ เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างครับ เครื่องยนต์จะให้มาเป็น 2.4 ตัวนี้ขุมกำลังดีเซล รหัสเครื่องเนี่ยมันจะเป็น 4N15 นะครับ ก็คือจะเป็นตัว VG Turbo ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างเราลองดูเนี่ยมิตซูจะมีแค่ตัวเครื่องยนต์เครื่องเดียว ถูกต้องใช่ไหมครับ แต่ให้พละกำลังสูงสุดถึง 181 แรงม้า และแรงบิดสูงถึง 430 นิวตันเมตรนะครับ ในส่วนของระบบที่มันมีการใส่มาให้กับตัว MY18 ขึ้นไปเนี่ยเดี๋ยวจะมาไล่ให้ฟังกันอีกทีหนึ่ง ตรงนี้เนี่ยรับประกันได้เลยนะครับ เครื่องเดิมไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มไส้นงไส้ในทุกอย่างเดิมหมด ใช้งานในชีวิตประจำวันได้ตามปกติเหมือนรถทั่วไปทุกอย่าง เพราะว่าอย่างมือสองเราคัดมาเนี่ยก็คือจะเป็นตัวรถในแบบเกรด AA หรือที่เรียกกันว่าสภาพนางฟ้านะครับ ตัวหัวนงหัวน็อตฝากระโปรงหรือว่าน็อตในตามตำแหน่งตัวจุดอื่น ไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีฉนวนกันความร้อนมีเหมือนเดิม หลังแผงเครื่องยนต์มีเหมือนเดิมกรองอากาศเปลี่ยนใหม่ แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่นะครับ ส่วนก่อนที่จะมีการรับรถหรือก่อนส่งมอบ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนใหม่ พวกแบบของเหลวต่างๆ ทุกอย่างเรามีการดูแล และก็ service ให้ทั้งหมด โดยที่ไม่ได้ไปเรียกเก็บเงินลูกค้าเพิ่มเติม หลังจากในกรณีการบริการแบบนั้น อันนี้ก็คือจะเป็นในตำแหน่งของตัว body ด้านหน้า เราจะมีการรับประกันโครงสร้างตรงนี้ก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้ว แล้วก็มีการรับประกันหลังการขายให้กับผู้ลูกค้าเช่นเดียวกันนะครับ คราวนี้เดี๋ยวขออนุญาตนำเสนอด้านข้างของปาเจโร่ตัวนี้กันบ้าง เส้นสายด้านข้างเนี่ย เป็นเหมือนกับตัวก่อน Minor Change แต่มันก็จะเพิ่มในเรื่องของการลากเส้นที่เป็นแบบในแนวยาว แล้วก็โป่งซุ้มล้อนะฮะเป็นเอกลักษณ์ของปาเจโร่โดยแบบเฉพาะเลยนะครับ ส่วนถ้าเกิด Elite Edition เราดูมาจากตัวกระจังหน้าสีดำจะกลายมาเป็นตัวล้อสีดำเงาแบบนี้ด้วยเหมือนกัน ซึ่งถ้าเกิดอย่างตัวขับ 4 หรือตัวขับ 2 จะไม่มีขนาดล้อแม็กขอบ 20 นะฮะ จะเป็นขนาดแค่ขอบ 18 เหมือนเดิม รัดด้วยยางกู๊ดเยียร์ตัวนี้ยางปีใหม่ ดอกยางยังเหลืออีกเยอะ ใช้ได้อีกยาวๆนะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดเราไล่ขึ้นมาจากตัวล้อก็จะเป็นตัวกระจกมองข้าง ตัดด้วยโครเมียมครึ่งใบ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ในโคม ตัวนี้จะให้มาเป็นหลอดแบบ LED นะครับ แล้วก็ตัวกล้องมองรอบคันอยู่ด้านใต้ ส่วนในเลนกระจกเนี่ยจะมีการใส่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือจะเป็นตัว BSM หรือว่า Blind Spot นะฮะ พอเวลาเราจะมีการแซงซ้าย หรือมีการแซงขวานะครับ สัญญาณแจ้งเตือนตรงนี้จะทำงานได้แบบ automatic แล้วก็รวดเร็วทันใจเราแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างด้านข้างเนี่ยจะสังเกตได้อย่างก็คือมันมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมา นั่นก็คือจะเป็นตัวชุดแต่งของ RBS นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวบันไดที่เป็นแบบครอบ แล้วก็จะเป็นตัวชุดกันกระแทกด้านข้าง ทั้งด้านซ้ายด้านขวามือ มันจะมีร่องรอยการแตกอยู่บ้างนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นตัวชุดแต่งนะครับ มันไม่ใช่บันไดที่โดนนะ เป็นตัวชุดแต่งที่มันมีการแตกเหมือนสีมันลอก เพราะอย่างพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างเราเคยเห็นเนี่ยแข็งๆเลยก็จะเป็นพวกใน เกรดที่เขาเรียกว่าไฟเบอร์กลาสนะครับ ส่วนมือเปิดกับเบ้ารองมือก็จะให้มาเป็นแบบโครเมียมทั้ง 4 บาน พร้อมด้วยตัวปุ่มนี้ฮะเรียกว่า Smart Entry ปลดล็อกแล้วก็ล็อกรถจากตัวปุ่มนี้ได้เลย ส่วนกระจกคิ้วขอบด้านล่างจะเป็นแบบโครเมียม ฟิล์มเนี่ยเขาจะมีการติดมาแล้วนะครับ แต่มันไม่ได้เป็นตัวเบอร์ที่มันทึบมาก พร้อมด้วยตัวคิ้วกันศาสตร์คราวนี้อย่างสุดท้ายสำหรับ Elite Edition ที่ต้องบอกนั่นก็คือ ตัวหลังคาด้านบนจะเป็นสีดำทั้งหมด นับรวมถึงแหลกหลังคาทั้งด้านซ้ายและด้านขวามือด้วย นี่แหละครับคือสิ่งที่ไม่เหมือนกับตัว GT Premium แบบธรรมดา แต่จะสังเกตเห็นอย่างก็คือตัวเสาอากาศไม่มีแล้ว เพราะว่าตัวนี้มันจะมีการฝังอยู่ไปในตรงกระจกมองหลังและเรียบร้อย คราวนี้เนี่ยให้ดูในตำแหน่งตอนหน้าตรงนี้สักนิดหนึ่งครับ ถ้าเกิดเราเปิดออกมาดูกันแบบนี้เนี่ย เราก็จะเน้นในเรื่องตัว body ด้านข้าง รถเนี่ยนะฮะที่มันเป็นรถครอบครัวรถสี่ประตูหรือรถเก๋งเราจะเน้นย้ำในส่วนของช่วงระหว่างเสา A และเสา B ซึ่งมันจะเป็นรอยต่อที่อาจจะไม่ได้แข็งแรงเหมือนในจุดตำแหน่งอื่น เพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากนี่นะฮะอันแกะตัวยางขอบประตูให้ดูตัวรอยเม็ดอาร์คนะ เพราะว่าในกรณีที่รถอาจจะมีการโดนชนทั้งด้านซ้ายด้านขวามือเนี่ย พวกนี้พอเวลามันมีการดึงกลับด้วยเครื่องมือเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอู่ซ่อมสีเคาะโป๊ะทำสี ตรงนี้มันอาจจะดึงมาแบบไม่ค่อยได้สนิท หรือว่าเหมือนกับแบบนี้สักเท่าไหร่ ถ้าเกิดเราอยู่กับตัวรถเนี่ยเราจะสังเกตเห็นได้ ว่านี้คือการดึงหรืออันนี้เป็นของเดิม ตรงนี้ต้องใช้ความ ระยะเวลาในการคุ้นชินกับตัวรถมันด้วยนะฮะ แต่นี่อันอยู่ทุกวันนะ เป็นปีแล้ว เพราะนั้นก็เลยอาจจะมองค่อนข้างที่จะชัดกว่าในแบบอื่นนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดยังเป็นในตำแหน่งตอนหลังเนี่ย ตรงนี้อันขออนุญาตขึ้นไปนั่งให้ดู พี่ๆครับ ครอบครัวของพี่ๆที่อยู่กันกี่คนในแต่ละ หนึ่งที่อาศัย ตรงนี้เราไม่รู้ได้ แต่อย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำเลยก็คือ ลองจินตนาการเนี่ยให้อ่านเป็นคนที่อยู่ในครอบครัวด้วย เพราะว่าอย่างตรงนี้เนี่ยอ่านเป็นคนตัวใหญ่สูง 180 เซนติเมตรในกรณีที่อ่านขึ้นไปนั่งเนี่ยพี่ๆจะได้เห็นภาพ สมมุติอย่างคุณพ่อเราตัวใหญ่ คุณแม่เราตัวใหญ่ น้องชายเราลูกเราอะไรอย่างแบบนี้ มันจะได้เห็นภาพอย่างชัดเจนว่า ถ้าเกิดเป็นคนในครอบครัวเราเนี่ยก็นั่งแบบนี้ได้นะครับ อันจะนั่งในฝั่งนี้ก่อน อันนี้คือมันจะง่ายอย่างก็คือมีตัวจับตรงเสาบีมาให้นะครับ ถ้าเกิดเป็นในตำแหน่งที่อันขึ้นมานั่งตรงนี้ ถามว่าอันนั่งได้หรือไม่ อันนี้อันสามารถที่จะนั่งได้เลย แต่ถ้าเกิดต้องการที่จะงีบ หรือมีการพักผ่อนในตอนเวลาที่รถได้มีการเคลื่อนที่ อันต้องมีการปรับเอนตำแหน่งตัวเบาะ ลงมา และให้อยู่ในลักษณะแบบนี้ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยศีรษะอันจะโดนกับตัวพนักพิงพอดี ในกรณีที่เราอาจจะมีการพักผ่อนหรือว่าเราอาจจะรู้สึกว่าอยากจะงีบในตัวรถบ้าง ตรงนี้คือนั่งได้แบบสบายๆนะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นอย่างในสุดฝั่งทางด้านนี้ ตรงนี้ก็ต้องมีการปรับด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าตัวเบาะตอนที่2เนี่ยคือมันจะทำมาเป็นตัวเบาะแยก ซึ่งแบ่งออกมาเป็น 60 ต่อ 40 นะครับ ด้านบนนี่ก็จะมีเป็นตัวจอกลางมาให้ ตรงนี้เนี่ยเครื่องเล่นเนี่ยมันจะแยกจากตัวจอหน้าอย่างชัดเจน ตรงที่ว่าจะเพิ่มมาก็คือจะเป็นตัวช่องใส่ซีดี นะครับ หนังการ์ตูนซีรีส์ละคร แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนในการที่จะเพลิดเพลินกับตัวจอกลางตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนสิ่งที่เพิ่มมาสำหรับ Elite นั่นคือตรงนี้ฮะ จะมีเป็นช่องเสียบไฟ power outlet นะครับ แล้วก็ USB เพิ่มมาอีก 2 ช่องแบบนี้ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างตัวก่อน Minor Change เนี่ยคือมันยังไม่มีนะครับ แล้วก็ตรงนี้คือว่ามันยังไม่จบนะแค่อันนี้แค่เป็นในตำแหน่งตอนที่ 2 ส่วนที่พักแขนตรงกลางเนี่ยมีมาให้ พร้อมด้วยช่องวางแก้วน้ำ2ใบแบบนี้ ดันกลับถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้
ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้ส่งฟรีทั่วไทย
คราวนี้เนี่ยมันเป็นตัวรถที่ใหญ่นะ แต่พอเวลาเราขึ้นลงมันก็จะเหมือนกับรถกระบะตัวสูงปกติทั่วไปนี่แหละ ไม่ได้ลำบากอะไรกับการขึ้นอะไรถึงขนาดนั้นนะครับ คราวนี้เดี๋ยวต้องเชยชมด้านหลังตรงนี้กันบ้าง ถ้าเกิดอย่างปาเจโร่เนี่ยโฉมเนี่ยเขาจะมีไฟท้ายที่เป็นแบบเอกลักษณ์เลยนะ มันจะเป็นในลักษณะเหมือนกับตัว question mark หรือว่าเป็น เหมือนกับเครื่องหมายคำถาม นะครับ ไฟเบรกก็จะให้มาเป็นแบบ LED แล้วก็ไฟดีไฟเลี้ยวผ่าหมากทุกดวงติดหมดเหมือนเดิมนะฮะ คราวนี้เนี่ยมันจะมีการตั้มตัวเพจที่เขียนว่า Elite Edition มาให้อย่างชัดเจน รถของเดิมนะครับ ถ้าเกิดเราดูจากด้านท้ายก่อน จะเห็นได้เลยว่านี่คือ Elite หรือไม่ใช่ Elite แต่ถ้าเกิดอย่างตัวเซ็นเซอร์ตรงนี้เราดูไม่ได้ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างด้านหน้ามีให้ 6 จุด ด้านหลังก็ต้องมีให้ 6 จุดเหมือนกัน แต่จะเอาไปเทียบกับตัวที่มันเป็นแบบฝาท้ายไฟฟ้าแล้ว ตรงนี้ก็ไม่ได้นะครับ ส่วนสปอยเลอร์นี้จะเป็นตัวสีดำเงา ก็ชัดเจนอยู่แล้ว เพราะว่ามันจะได้เป็นตัว pattern เดียวกับตัวหลังคาที่เราดูมาก่อนหน้านี้ คิ้วฝาท้ายเป็นแบบโครเมียมนะฮะ ขออนุญาตเปิดตอนหลังให้ดูตรงนี้นิดนึงครับ ถ้าเกิดอย่างเป็นเบาะตอนที่ 3 เนี่ย การพับของปาเจโร่เนี่ย คือมันจะพับในลักษณะที่เป็น 50 ต่อ 50 แบ่งออกมาเป็นแบบนี้ เราต้องการที่จะให้พื้นที่มันระนาบมากที่สุดในการเก็บของหรือบรรจุของได้เยอะ ต้องพับอยู่ในลักษณะแบบนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็ตอนที่ 3สำหรับ Elite จะเพิ่มตัวช่องเสียบไฟตรงนี้มาฮะ นี่นะ ในตำแหน่งตอนหลังนะ ถ้าเกิดอย่างลูกเล่นเป็นแท็บเล็ตก็สามารถซื้อหัวต่อเป็นอะแดปเตอร์มาใส่เพิ่มเติมตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนตัวที่ยังไม่ใช่แบบฝาท้ายไฟฟ้า มันยังมียางอะไหล่สำรองมาให้อยู่นะ จะอยู่ด้านใต้ แต่ชุดเครื่องไม้เครื่องมือจะอยู่ในตำแหน่งของด้านในฝั่งทางด้านซ้ายมือนะครับโครงสร้างสวย body เดิม คัดสภาพเกรด A แล้วก็ราคาเป็นมิตรภาพต่อทุกครอบครัวจริงๆนะครับนี่ก็คือจะเป็นด้านนอกของปาเจโร่เป็นอีกรุ่นที่น่าใช้นะครับ แต่คราวนี้เนี่ยเราอาจจะมองรวมในเรื่องตัวการเป็นหนี้นั่นคือในเรื่องตัวราคาคราวนี้แนะนำได้เลยว่ายังไงก็ผ่อนไหวแน่นอนนะครับ แล้วถ้าเกิดอย่างในกรณีที่คนซื้อเครดิตดี มันจะมีเงื่อนไขในการรองรับในเรื่องตัวดอกเบี้ยดีๆด้วยเดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟัง แต่ก่อนอื่นเราไปดูด้านในกันต่อไปกันเลยครับ
ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้อนุมัติไวภายใน 1 ชั่วโมง
ยื่นเรื่องก็ไม่นานอนุมัติเลยค่ะ
อันขึ้นมานั่งด้านในแล้วนะครับ แต่ขออนุญาตอยู่ในตำแหน่งฝั่งคนขับก็แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดอย่างโดยลำดับแรกเนี่ยที่อาจจะมีการเอ่ยในทุกๆ ครั้งนั่นก็คือจะเป็นตัว Airbag หรือถุงลมนิรภัยปาเจโร่นี่จะมีไม้ทั้งหมดนั่นคือ7ใบนะครับ แล้วก็เก๊เก็บของด้านหน้าตรงนี้มีให้มา1ช่องนะฮะแล้วก็สมุดคู่มือวิธีการใช้รถปาเจโร่ตัวนี้นะครับ คราวนี้เราย้ายยกระดับกันมาก็คือจะเป็นตัวจอกลาง อันนี้เนี่ยเป็นจอของแท้นะ Mitsubishi Motor Thailand เลยนะครับ จอตัวนี้อันกดเข้าหน้าเมนูปุ๊บ จะมีให้เราเลือกเล่นก็คือ Navigator โทรศัพท์ และก็ Setting การตั้งค่านะครับ ส่วนถ้าเกิดช่องใส่ CD มีมาให้หรือไม่มีฮะ กดจากตัวคำว่า Open ตรงนี้นะครับ แล้วมันจะมีระดับให้เราเลือกตัว Panel ถ้าเกิดเราอาจจะไม่ถนัดในสายตาแบบนี้ก็ปรับเป็นเลข 3 แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่ากลับมาในตำแหน่งเดิมแบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าเกิดเราจะเอา CD เข้าเอา CD ออก เปิดจากตรงนี้นะฮะ อันนี้คือมันจะรวมไว้หมดเลยก็คือ จะเป็นช่องใส่ CD แล้วก็ SD card แล้วก็ตัว map card รวมอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวลองกดใส่เข้าไปนะ พอเวลาเรากดใส่เข้าไปปุ๊บ มันก็จะมีการโหลด และจอก็จะคืนกลับไปในตำแหน่งเดิมแบบอัตโนมัตินะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างสมมติไล่ลงมาก็คือจะเป็นตัวระบบปรับอากาศ อันนี้ให้มาเป็นแบบ auto dual zone แต่อันฝากไว้ให้เป็นสาระเพิ่มเติมนะสำหรับตัว Minor Change อันนี้อาจจะทราบกันดีอยู่แล้ว นั่นคือจะเป็นในตำแหน่งของด้านล่างตรงนี้นะครับ ตัว Minor Change เนี่ยถ้าเกิดเพิ่มมานั่นคือตัวนี้ ถือว่าเป็นอะไรที่โดดเด่นมากไหมก็อาจจะไม่ได้มาก แต่ถือว่าดีกว่าไม่มี Nano Zone มันจะกรอง PM 2.5 ในอากาศที่เข้ามาในตัวรถได้ดีมากนะครับ ส่วน 2 ปุ่มนี้ยังมีเหมือนเดิมนั่นคือ Blind Spot และก็ตัวเปิดแอร์ตอนหลัง อันนี้ไม่มีอะไรมากนะฮะ ส่วนตัวเกียร์นะครับ ถ้าเกิดเราดันลงมาแบบนี้ปุ๊บ แล้วก็ออกไปทางซ้าย ก็สามารถที่จะเปลี่ยนมาเป็นเล่น change up change down ได้ แต่ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยนิยมกันถ้าเกิดเป็นในตำแหน่งแบบนี้ เบรกมือไฟฟ้านะครับ แต่ว่าตัว auto brake hold เนี่ยคือยังไม่ได้มีการติดตั้งมาให้คราวนี้ฝั่งของพวงมาลัยบ้างนะครับ มันจะหุ้มด้วยหนังนะ แล้วก็เป็นแบบ 4 ก้านนะครับสำหรับฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นมัลติมีเดียหมดเลย ตัวนี้หลายคนอาจจะสงสัยหรือว่าบางคนอาจจะทราบแล้ว อันนี้ก็คือจะเป็นการกดดูกล้องมองรอบคัน ก็จะมาขึ้นในตำแหน่งของตัวจอ touch screen ด้านหน้าตรงนี้นะครับ สามารถปรับได้ 2 มุมมอง ก็คือจะเป็นจอหน้าใหญ่ แล้วก็จะเป็นตัวจอด้านซ้ายเล็กอะไรอย่างแบบนี้นะครับ ส่วนฝั่งด้านขวามือเนี่ยนะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัว Cruise Control อันแนะนำให้สังเกตแบบนี้ ตัวนี้คือ Cruise Control ถูกต้องใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้เนี่ยมันสามารถชะลอความเร็วจากรถคันหน้าได้ พอเวลาอันกดตัว Cruise Control ปุ๊บนี่ อันนี้คืออันปิด Cruise Control นะ อันกด Cruise Control ปุ๊บ มันจะมาขึ้นในตำแหน่งของจอ MID เห็นไหมฮะ ถ้าเกิดปกติมันจะไม่มีตัวเส้น guideline อันนี้ก็คือเราเลือกได้นะครับ ถ้าเกิดอย่างแบบนี้ก็คือ 3 ระดับ อันนี้ก็คือ 2 ระดับ และอันนี้ก็คือในระดับเดียว มันจะชะลอความเร็วให้กับเราได้เลย อันนี้อันว่าเป็นอะไรที่แบบดีมากนะครับ แล้วก็ด้านหลังพวงมาลัยนี่ก็จะเป็นตัว Paddle Shift มีที่ปัดน้ำฝนออโต้ ไฟหน้าออโต้ แล้วก็พวกกระจกมองข้างพับเลนด้านในไฟฟ้าหมด ฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์กะระยะกันชนด้านหน้านะครับสำหรับตัวนี้ แล้วก็อันนี้ parking sensor หรือว่าโซน่ารอบคันนะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ตัวด้านหลังคืออันนี้ ส่วนตัวนี้กันล้อหมุนฟรีขณะออกตัว traction control ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดอย่าง Elite Edition เนี่ย มันเพิ่มขึ้นมาหลักๆเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลย แต่อันฝากไว้ให้อีกอย่างก็คือตัวที่บังแดด ถ้าเกิดยังเป็นตัว minor change เนี่ยจะมีไฟออโต้แบบนี้มาให้ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวก่อน change เนี่ยยังไม่มีไฟออโต้มาให้เดี๋ยวลองดูในตำแหน่งฝั่งคนนั่งข้างคนขับ โอเค ตรงนี้ก็มีมาให้เหมือนกันแบบนี้ มีมาให้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวที่มันเรียกว่าเป็นแบบ MY 2018 ขึ้นมา แล้วก็เบาะฝั่งอันนี้จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าตัวนี้ 6 ทิศทาง 1 2 3 4 5 และก็ 6 ทิศทางแบบนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเลขไมล์อยู่ที่ 107,886 กิโล นะครับ อันว่ามันเป็นรถอีกรุ่นที่น่าใช้นะพละกำลังก็เยอะ ออปชั่นก็ดี ระบบความปลอดภัยก็ครบ มันครบหมดสำหรับตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวคอนโซลด้านในที่มันจะเป็นพวกมัลติมีเดียหรือว่าปุ่มกดให้เราเล่นเยอะแยะมากมายไปหมด คราวนี้เนี่ยประเด็นสำคัญแล้ว เดี๋ยวเราไปสุบกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาปาเจโร่กันนี้ไปกันเลยครับ ยกระดับรถยนต์มือสองโชว์รูมมาตรฐานรถสภาพเกรดพรีเมียมเพราะที่นี่ปฏิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย ก็จบกันไปแล้วอีกหนึ่งคันนะฮะสำหรับในมุมที่ได้มีการสื่อสารหรือว่าอธิบายออกไปในคลิปนี้อันว่ามันค่อนข้างที่จะครบหมดนะไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านนอกไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านในแต่ถ้าเกิดอย่างบางอย่างเนี่ยอาจจะมีการลืมไปก็คือจะเป็นตัวนี้ ล้างโคมไฟหน้าไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับมือหนึ่งเนี่ยราคาอยู่มาสักตีซะว่า1.5 ล้านปกติเนี่ยมันไม่ถึงหรอกนะครับแต่ในเมื่อมันเป็น Elite Edition เนี่ยราคามันก็จะแพงกว่าตัว GT Premium แบบธรรมดา ตัวนี้รถปี 19 ไมล์แสนหลักพันโลอันขอขายในราคา 869,000 บาท ถ้าเกิดเครดิตดีตัวนี้ฟรีดาวน์ได้แน่นอนนะครับหรือไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดอย่างเป็น ในส่วนของเราอาจจะมีการตั้งงบดาวไว้อันว่าประมาณสัก 10% 15% เนี่ยสวยแล้วนะฮะมันก็จะเหลือผ่อนอยู่เดือนละประมาณหมื่นต้นๆไม่เกิน 14,000ไม่เกิน 14,000 เป็นประมาณนี้คราวนี้เนี่ยจะมีตัว support ให้ 1 ประกันภัย 1 ปีแรกเนี่ยจะซื้อประกันภัยให้เลย ไม่ว่าจะจัดไฟแนนซ์ของธนาคารใดหรือเป็นแบบไหนซื้อให้ทุกกรณีไม่มีเว้นวรรค 2 อันจะส่งตัวนี้ฟรีทั่วประเทศไม่จำกัดระยะทาง นะครับ 3 อันให้ขับฟรีอีก 45 วัน 4 อันมีบริการช่วยเหลือ 1 ปีรถสไลด์แล้วก็ถ้าเกิดดูคลิปนี้มานะแล้วจอง Pajero Elite Edition คันนี้กันในคลิปนี้อันแถมบัตรน้ำมันให้อีก 2,000 บาท นะครับถ้าเกิดพี่ๆคนไหนที่กำลังดูอยู่และสนใจคุณลูกค้าครับตัวนี้แนะนำเป็นอีกตัวเลือกที่น่าใช้ราคาไม่ได้สูงมากแต่ในเรื่องตัวความน่าใช้รวมอยู่ในตัวรถคันนี้คันเดียวเพราะนั้นเบอร์อยู่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้โทรติดต่อมาได้เลยนะครับหรือจะเป็น ID Line add ไลน์ปฏิพัทธ์ออโต้รอคุยกับพี่ๆทุกคนอยู่ณที่แห่งนี้และเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ